สวัสดีค่ะ นี่พี่เพชรพีเลียวันเนอร์ค่ะ เพ็ญบอกตรงๆเลยนะคะ เมื่อตอนอายุ 20 ปี เพ็ญได้กินน้ำยาล้างห้องน้ำเสียชีวิตค่ะ แต่ทีนี้พ่อฟงเขาได้ทำการผ่าตัดให้เพ็ญ ให้หมอทำการผ่าตัดให้เพ็ญเสียค่ารักษาพยาบาลไป 25 ล้านบาทค่ะ ก็คือเปลี่ยนไตเทียม เปลี่ยนกระเพาะเทียม แล้วก็เปลี่ยนลำไส้เทียมค่ะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตับเทียม อวัยวะในร่างกายในท้องเพ็ญอะทุกอย่างเป็นของเทียมหมดเลยค่ะ ซึ่งมันทำมาจากซิลิโคนนะคะ แล้วก็เพ็ญกลับมากินน้ำยาล้างห้องน้ำตายอีก 10 กว่าครั้ง และทีนี้พ่อฟงก็ช่วยชีวิตเพ็ญไว้ด้วยการให้เลือดแวมไพร์ค่ะ พูดง่ายๆก็คือเพ็ญเป็นแวมไพร์ค่ะ เพ็ญไม่จำเป็นต้องดื่มเลือดเหมือนมนุษย์ทั่วไปค่ะ พอถามว่าเพ็ญหิวเลือดไหม เพ็ญจะไม่ค่อยมีอาการหิวเลือดอะค่ะ เพราะว่าเพ็ญเป็นแวมไพร์โดยที่การให้เลือดแวมไพร์ค่ะ เพ็ญสามารถกินอาหารเหมือนมนุษย์ทั่วไปได้ แต่ว่าเพ็ญจะไม่หิวอาหารทุกวันค่ะ เพ็ญจะต้องมีชีวิตอีก 600 ปีค่ะ กว่าที่เพ็ญจะเสียชีวิตนะคะ โดยที่เพ็ญจะไม่แก่ชราเป็นคุณยายค่ะ อย่างมากเพ็ญได้แก่ชราแค่เป็นคุณป้าค่ะ พอเรื่องของเรื่องเพ็ญกินน้ำยาล้างห้องน้ำตายเองพ่อฟงเขาช่วยชีวิตเพ็ญไว้ ส่วนเรื่องที่เพ็ญจะกลับไต้หวันแบบรู้ตัว เพ็ญจะกลับไต้หวันแบบรู้ตัวปี 2581 ค่ะนะคะ เพ็ญตั้งใจแล้วว่าเพ็ญจะกลับไต้หวันแบบรู้ตัวถาวรอะปี 2581 ค่ะ เพ็ญเป็นแม่มดด้วย เดี๋ยวเพ็ญจะใช้แม่เวทมนต์ทำให้ลุงแดงกับป้าลักษณ์อยู่กับเพ็ญไปนานๆค่ะ เพ็ญไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจริงๆ เพราะเพ็ญกินน้ำยาล้างห้องน้ำตายอ่ะพ่อฟงเลยช่วยชีวิตเพ็ญเอาไว้อะค่ะนะคะ ผิวเพ็ญก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่าเพ็ญเป็นแวมไพร์สวัสดีค่ะ